โอ้โหบรรยากาศเช้านี้ฮะพามาดู ดอกไม้สวยๆนะที่มี สีที่ว่า หาดูได้ยากว่างั้นเถอะนะ คือในภาพเนี่ยมันจะออกเป็นโทนสีม่วงใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันจะออกเป็นสี ฟ้าๆนะสีเทาอมฟ้าว่างั้น นี่คือ ดอกพยับหมอก
ช่องจิตในสารพี
หรือว่า
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับยามเช้าก็ นี่แหละ หามุมกาแฟสวยๆมาฝากกัน นะ วันนี้ก็ เป็นมุม ท้ายตึกของ แฟลต5นะ บรรยากาศดอกไม้สวยๆนะ หาดูได้ยากฮะ ดอกไม้ที่มีโทนสี ออกฟ้าๆเนี่ยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เรามองในภาพเนี่ยมันจะออกโทนสีม่วงๆใช่ไหม แต่ว่าภาพจริงๆแล้วมันออก สี เทาอมฟ้านะ ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะ เขาก็ปลูกแบบ คลุมเหมือนเป็นพืชคลุมดินนะ เลื้อยคลุมไปเรื่อยแต่ว่าโอ้โหดอกเขาช่วงนี้หน้าฝนเนี่ย ถือว่าดอกเยอะมากๆเลย นั่นเลยก็ เห็นสวยๆงามๆก็เก็บมาฝากกันนะเผื่อหลายๆคนกำลังมองหา ไม้ที่อยากจะปลูกให้มันแปลกตาสักนิดหนึ่ง เนี่ย ก็ลองหาปลูกดูนะ ที่ชื่อว่า เจตมูลเพลิงฝรั่งหรือว่า พยับหมอก นะ ชื่อก็แปลกซะด้วยสวยซะด้วยนะ เนี่ย ก็เป็นไม้ พุ่มเตี้ยนะเหมือนกับทรงออกเรื่อยๆด้วยนะ ดอกสวยนะ เนี่ย เขาก็เป็นไม้เหมือนไม้พุ่มไม้เลื้อยคลุมดินเนี่ย แต่ว่า เรามองเห็นดอกเขาเนี่ยโอ้โห มันโดดเด่นมากเลย ดอกโทนสีฟ้าเนี่ยหายากมากๆเลย ดอกไม้เนี่ยมองไกลๆยังพอเป็นสีฟ้าได้นะถ้ามองใกล้ถ่ายภาพใกล้ๆเนี่ย จะเป็นสีออกม่วงๆ ก็การขยายพันธุ์พวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ปักชำเพาะเมล็ดอะไรเงี้ย แต่น้าเล็กลองไปปักชำแล้วไม่ work เท่าไหร่นะเพราะว่า เราไม่ได้ดูแลจริงจังไง ดูดอกเขานี่ ดูลักษณะดอกเขา สวยงามนะเนี่ยดูใกล้ๆนี่ฮะ ห้ากลีบนะฮะสวยๆ ดอกมองดูก็คล้ายๆพวก นะดูช่อดอกก็เหมือนพวกผักเสี้ยนนะฮะนะ เหมือนตระกูลผักเสี้ยนเลย ก็เป็นไม้มาจากฝั่งอเมริกาใต้ฮะนะ เอามาปลูกในเมืองไทยก็ อยู่ได้สวยงามเหมือนกัน นี่แหละ มุมกาแฟของน้าเล็กก็พยายามหา อะไรมาฝากกันนะ จะได้ไม่เบื่อนะ จะได้เห็น ดอกไม้สวยๆ หลากหลาย หรือว่าเรียนรู้ในการที่จะ อยู่กับธรรมชาติ รู้จักที่จะเก็บเกี่ยวความสุขจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรา สวยงามนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ